ลังแก
อุ้ยคุบเครื่อง คุบเครื่องขวากลาง
ซ้ายกลางก็ล็อก
ไอ้เหี้ยวินวอล์กมั่วทรงไปไหนวะ
<laughs> วินว่าเขาเหมาเหรอพี่
ลบเกมแล้วผมว่า
เออ มันไปไหนแล้ววะไอ้วินวอล์กมั่วทรง
คิดถึงเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรวะมาแถวบ้านฟ้าป่ะน่ะ
ไม่อยู่ขวาเอ้ยเดลิทเดลิท ขวาล่าง เอ้าไอ้เหี้ยกูเข้าตู้ทำไมเนี่ย
ตรงนี้มีโทเทม
อยู่ขวากลาง นี่ก็ ไปขวาบน ไปเครื่องติดนะพี่
ตัวก่อนเลยหนึ่งเครื่องแค่นั้น ใกล้เครื่องใกล้มีเครื่องนึง อยู่กู
มีตันตู้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ตันอยู่กับกูบ้านฟ้า เฮ้ยอะไร โมซั่วตัวเหร่งนะเราอ่ะ
เฟดพี่เฮ้ยไม่เฟด
ยัง
เฟดแล้วเฟดจริง
มานะใครปั่นตรงเนินอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้จับ
เอ้าไม่ได้มีชื่อออร่าเหรอ จอนพี่จะแตกแล้ววะ ขอทีนึงย้อน
มันล็อกเครื่องอยู่เลยพี่อยู่ไหนอะ เจอละ
เป็นไงล่ะ step เป็น step step by step น้อง ย้อน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไว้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 เฮ้ย กูแตก เฮ้ยหมุนตัวด้วยวะ
ช่วยให้ไป
เพลงมา เสาขาวล็อกเครื่อง
เอาบูนดิ กลับไอ้เบนซ์กลับ
กลับพี่ตัว
กลับปะ แปลกๆว่ะ
อุ้ยโอ้โหไอสัตว์โดนได้ไงวะไอ้กู
ไรปะ กูอยู่บ้านฟ้า
ผมบ้านขวากลาง
มาบ้านใหญ่ จะลากไปซ้ายให้
เครื่อง ค่อยมาไล่ต่อ
แตก มาบ้านฟ้านะไอ้เบนซ์อยู่ไหน
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
บ้านฟ้าเล่นไปแล้ว หน้ากลางแบบ
เป็ดเสร็จแล้ว
บอส
ล้มร้อยนะ
ปั่นล่างกลางนะ
กูต้องมาสายกลางป่ะ คมคม ไอสัตว์ คุยไอเซเบส
ยอนช่วยเลยเดี๋ยวพี่ส่อง
กูมีดิ้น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  ปั่นเลย ปั่นกันเลยปั่นกันเลย เซฟเบสนะ
ฮัลโหลอ่ะ
เออให้มันกลับมาให้มันกลับมาให้มันกลับมา ปั่นไปเลยฟรีฟรี
กูเล่นเหรอ
ติดเครื่องอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยทางหลัง
ปล่อยมือ
ไม่อุ้ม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 ไปเครื่อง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 มาอยู่หน่อยคนนึงเร็ว
มาเครื่อง กลับไป
ไอ้กำลังกลับมาเบนซ์อย่าให้เห็นเบนซ์อย่าให้เห็นยังหลังยังเหลือ
เอ้ยเฟดอยู่กับผมวะ
ไอ้เบนซ์ฮิว
กลับไปละ
ขอแต่เครื่องเลยเหมือนป๊อปอะ
ไม่มี
กดยางแทงหลังอ่ะอุ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอยู่ขวามือมึงเบนซ์อยู่ข้างในบ้าน
เออกูเห็นกูเห็น
ติดเครื่องเลยนะพี่
เออสวยเบนซ์เราส่องเลย ส่องซ้ำไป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 
เปิดประตูเครื่องติดให้
หลงตามรอยไปแล้ว
ตามอยู่อ่ะยอนมาว่ะ
99ละ ขวา99ละ
ตามพี่เอกไม่เอายอนด้วย
ปั่นปั่นปั่นบนกลางให้หน่อยเอ้ยเปิดบนเปิดซ้ายบนให้หน่อย
ไอ้คนที่มันวิ่งทำอะไรไม่ฮิวตัวเอง
อันหัว
คันหูเฮียอะไรไอ้สัส
คมคม
ไม่วะเปิดกูไปรอส่องไฟ
พี่อยู่ไหน เออได้
ขอให้ข้างบนมีไม้ขอโอ้ข้างบนไม่มีไม้ตรงนี้
ประตูยังไม่ได้เปิดนะ
ไอตรงขวา
เฮียอย่างเฮีย
ผม99แล้วนะ เผื่อออกได้
เฮ้ย สเต็ปไหนอะ
กูมาในบ้านเว้น ไม่ได้แล้วว่ะ โอ้โหตุบๆแน่เลยสัตว์
เสาไหนวะพี่
ไม่รู้ตอนไหนเดี๋ยวรอให้เบนซ์แขวนเลยเอ้ยรอให้เบนซ์ส่องเลยแล้วช่วยเลยเปิดประตูไว้เลยก็ได้นะเสาบนเสาบนเสาบนไงขึ้นเลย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 
เสานี้ปะเสานี้ปะเสานี้ปะ
ส่องไม่ได้ไอ้บอสมา
ไม่ไล่ผมวะ เปิดประตูซ้ายบนมาประตูซ้ายบน
เฟดเฟด
ให้มันมาวะ
ขวาบนอยู่ไหนประตูขวาบนเปิดยัง
ตายยาก
อ๋อเฮียต้องฮิวก่อนวะ
กูฮิวข้างบนกูฮิวบนบ้านแล้ว
พี่ยอน
ไหนวะน่ะ
มาสอดไส้ไอศครีม
หลุดนะเนี่ย บอสหลุด
กดอยู่แบบเหลืองรัวๆเลย
หลุดอ่ะ
ไม่หลุด โหทีเดียวเฮีย
เว้น
นี่พยาบาลใครอ่ะ
บ้านผมทิ้งไว้
เรียกกูทำไม เอาดิ
กูเข้าให้ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวรอบล็อกหน้าประตูเอา
เฮ้ย ไม่ทัน
ทันป่ะพี่
อ่าน
ทันวิ่งยาววิ่งยาวขึ้นซ้ายอย่างเดียวอ่ะ
สวย บอลโลตี
กูจ่ายตึงๆ
มา
ดัก
เฮ้ย
เอ้า
วิ่งพวกมึงต้องวิ่งเข้ามานะเว้ย
ไปรูปเลย
เลยเลย
เอ้ยมันจะเอาขึ้นข้างบนเหรอ
ถ้าเสาไกลกูบล็อกถ้าเสาไกลกูบล็อก
หน้าเสาหน้าเสานั้นแหละเสาข้างหน้านะไม่ต้องบล็อกนะ
หลังไปฮิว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 
ผมขอไปฮิวบูนแป๊บ
เฝ้าเฝ้าอย่าให้มันเห็นนะตอนฮิวอ่ะเฝ้าเฝ้าเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่ ยายเข้มันใส่ที่เสาเกาหลีด้วยวะ มันตีเลยนะเว้ยรอครบสามก็แล้วนะเพราะว่ามันตีเลย
กูต้องเข้าก่อนวะเนี่ยมันมีป่ะวะ safe base ไอ้เหี้ยเหมือนจะมี
มันตีเลยอ่ะ
เอ้ย
เห็นปะ
ไปเลย
จ่ายกันเอาเอง
ไปประตูขวา
บอสด้วยไหน
ไปประตูขวาได้ ออกได้ออกได้
โอเค
ใจคมๆแค่นั้น
The Spirit.